ดิฉันขอยกตัวอย่างนะคะในประเทศที่เคนยานะคะ ปัญหาความจนประจำเดือนนะคะเรื่องนี้เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรเพราะมีเด็กหญิงได้รับการบูลลี่ว่าเลือดเปื้อนกระโปรง เพื่อนๆในโรงเรียนล้อจนนำไปสู่การฆ่าตัวตายเรื่องนี้เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรโดยคุณโกเรียเอลโบวานะคะแล้วก็เรื่องนี้นำไปสู่ยกเลิกภาษีผ้าอนามัยในประเทศเคนยาค่ะ ค่ะเรียนท่านประธานค่ะดิฉันภัสรินรามวงศ์ค่ะผู้แทนราษฎร จากพรรคก้าวไกลเขตบางซื่อเขตดุสิตแขวงถนนนครชัยศรีค่ะวันนี้ค่ะดิฉันก็อยากจะมาตั้งกระทู้ถามนะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะดิฉันก็ในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎรแล้วก็เป็นผู้แทนของผู้ที่มีประจำเดือนหรือว่าผู้แทนคนมีเมนด้วยนะคะค่ะก็ขอสไลด์ค่ะ ค่ะผ้าอนามัยนะคะก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของคนมีประจำเดือนนะคะหรือว่าคนมีมดลูกทุกคนนะคะต้องใช้ในช่วงที่มีเมนมานะคะการเป็นประจำเดือนของมนุษย์นะคะเป็นเรื่องของเพศสรีระค่ะที่เปลี่ยนแปลงไปเมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์ค่ะผ้าอนามัยจึงเป็นสินค้าจำเป็นและมีความสำคัญสำหรับประชากรคนที่มีมดลูกค่ะประเทศไทยค่ะมีผู้หญิงจำนวนมากที่เผชิญกับภาวะการขาดแคลนหรือไม่สามารถเข้าถึงผ้าอนามัยได้เนื่องจากมีราคาที่สูงเกินไปค่ะ จากข้อมูลนะคะของกระทรวงสาธารณสุขนะคะของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ระบุว่าผู้มีประจำเดือนหนึ่งคนค่ะจะมีประจำเดือนร่วมสี่สิบปีและแต่ละบุคคลมีจำนวนวันของประจำเดือนที่ แตกต่างกันค่ะไม่ว่าจะเป็นมาสามวันบ้างห้าวันบ้างเจ็ดวันบ้างนะคะหรือแม้แต่หนึ่งปีบางคนก็อาจจะมาแค่ สองถึงสาม เดือนเท่านั้นนะคะขึ้นอยู่กับสภาวะร่างกายของแต่ละบุคคลค่ะและโดยการเปลี่ยนผ้าอนามัยในหนึ่งวันควรจะมีการเปลี่ยนอย่างน้อยสี่แผ่นซึ่งเมื่อพิจารณาแล้วค่ะจะพบว่าผู้มีประจำเดือนหนึ่งคนจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อผ้าอนามัยต่อเดือนประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาทนะคะหรือราว หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนค่ะขึ้นอยู่กับชนิดและความต้องการของบุคคลนั้นๆด้วยค่ะ ผ้าอนามัยนะคะจึงเป็นสิ่งจำเป็นนะคะแล้วก็เป็นภาระค่าใช้จ่ายประจำเดือนที่เรานะคะต้องแบกรับแล้วก็หลายๆท่านนะคะอาจจะคิดว่าเป็นจำนวนเงินเล็กน้อยนะคะเมื่อเทียบกับการดำรงชีวิตนะคะแต่ว่าเมื่อพิจารณาเนี่ยพบแล้วว่าผู้มีประจำเดือนหนึ่งคนค่ะจะต้องมีค่าใช้จ่ายทั้งชีวิตนะคะ ห หมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทนะคะถึง หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะคะตลอดช่วงที่มีประจำเดือนค่ะหรือคิดเป็นประมาณ สี่สิบ ปีค่ะดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะที่จะต้องมีการพิจารณาถึงการลดและการแก้ไขปัญหาหรือที่เราเรียกว่าความจนประจำเดือนหรือว่าคำว่า period poverty ค่ะซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ค่ะที่ประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะหรือประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่เผชิญกับสิ่งเหล่านี้ค่ะการยกเลิกภาษีผ้าอนามัยนะคะแล้วก็การแจกผ้าอนามัยฟรีเนี่ยสำคัญอย่างไรนะคะการยกเลิกภาษีผ้าอนามัยและก็การแจกผ้าอนามัยฟรีเนี่ยนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงซึ่งมาไปในเรื่องของการส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคความเท่าเทียมทางเพศค่ะรวมถึงการส่งเสริมสุขภาวะอนามัยเจริญพันธุ์ให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยปัจจุบันในหลายประเทศค่ะให้ผ้าอนามัยเป็นสินค้าจำเป็นที่ยกเว้นในการจัดเก็บภาษีค่ะแล้วก็ได้รับการผลักดันให้เป็นสิทธิความเท่าเทียมทางเพศให้ผู้หญิงหรือผู้ที่มีประจำเดือนไม่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนค่ะ ผู้หญิงกับเด็กเล็กค่ะแล้วก็เด็กผู้หญิงนะคะเจ็บปวดไปกับภาระค่าใช้จ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นการปวดท้องเมนนะคะหรือแม้กระทั่งการที่ต้องเจ็บป่วยด้วยเรื่องที่เขาเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงผ้าอนามัยที่เขาต้องการได้ค่ะ ดิฉันขอยกตัวอย่างนะคะในประเทศที่เคนยานะคะ ปัญหาความจนประจำเดือนนะคะเรื่องนี้เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรเพราะมีเด็กหญิงได้รับการบูลลี่ว่าเลือดเปื้อนกระโปรง เพื่อนๆในโรงเรียนล้อจนนำไปสู่การฆ่าตัวตายเรื่องนี้เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรโดยคุณโกเรียเอลโบวานะคะแล้วก็เรื่องนี้นำไปสู่การยกเลิกภาษีผ้าอนามัยในประเทศเคนยาค่ะ แล้วก็นักเรียนยังไม่พอนะคะการยกเลิกภาษีผ้าอนามัยในคุกของประเทศเคนยาด้วยค่ะ แต่ว่าทุกวันนี้นะคะประเทศเคนยาก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาความจนประจำเดือนนี้ได้หมดไปเพราะยังมีปัญหาอื่นๆตามมาค่ะเราก็ยังได้เห็นการพัฒนาแนวทางนโยบายเพื่อช่วยเหลือประชาชนลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็การสร้างความเท่าเทียมค่ะ ขอสไลด์ถัดไปด้วยค่ะ เราไปดูในประเทศอินเดียกันบ้างนะคะข้อมูลจากยูนิเซฟนะคะพบว่า
ท่านภัสรินครับ
แม่ชาวอินเดียเนี่ยเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ขออนุญาตครับท่านภัสรินครับยังไม่มีอะไรผิดข้อบังคับนะครับแต่ว่าการตั้งกระทู้จะต้องชัดเจนในคำถามนะครับแล้วก็ไม่เป็นลักษณะการอภิปรายที่มากเกินไปนะครับ
ค่ะรับทราบค่ะ
ยังพอยังพอมีเวลาครับแต่ว่าเพื่อไม่ให้มีการผิดข้อบังคับเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ในประเทศอินเดียนะคะ หลายๆท่านมองว่าความเอ่อเรื่องของเมนเป็นเรื่องที่สกปรกนะคะเป็นเลือดไม่ควรแปดเปื้อนกับสมาชิกในครอบครัวถ้าเด็กสาวหรือเด็กหญิงนั้นๆนะคะมีเมนในช่วงเวลานั้นนะคะแต่ว่าอินเดียค่ะแม้ว่าจะมีวัฒนธรรมที่หลากหลายนะคะแต่อินเดียเป็นประเทศหนึ่งที่มีความก้าวหน้าในการพัฒนานโยบายในการช่วยเหลือผู้มีประจำเดือนค่ะในปี สองพันสิบแปด นะคะด้วยการยกเลิกการจัดเก็บภาษีผ้าอนามัยค่ะ แล้วก็ยังไม่รวมไปถึงนะคะนอกจากนี้นะคะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของผู้มีประจำเดือนเนี่ยสามารถใช้ผ้าอนามัยได้โดยหนึ่งในสิบของผู้มีประจำเดือนเนี่ยมีอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีไม่สามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องได้ค่ะแล้วก็แม้ในประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างสหรัฐอเมริกาค่ะก็ยังมีปัญหาเรื่องความจนประจำเดือนแล้วก็การถกเถียงกันในเรื่องการจัดเก็บภาษีผ้าอนามัยค่ะแล้วก็ ยี่สิบสอง มลรัฐนะคะแคลิฟอร์เนียนิวยอร์กเพนซิลเวเนียนะคะยกเลิกการจัดเก็บภาษีผ้าอนามัยเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนภาพขอสไลด์ถัดไปด้วยนะคะ ที่เป็นสไลด์ของเอ่อสหรัฐอเมริกาค่ะ หลายๆมลรัฐนะคะเริ่มแจกผ้าอนามัยฟรีในโรงเรียนแล้วก็ในเรือนจำค่ะไม่ว่าจะเป็นที่นิวยอร์กนะคะโอเรกอนแล้วก็ที่อิลลินอยส์ค่ะ ในประเทศไทยค่ะ ประกาศในพระราชกิจจานุเบกษานะคะให้ผ้าอนามัยแบบสอดนะคะเป็นสินค้าเครื่องสำอางตามกฎกระทรวงทำให้เกิดความกังวลว่าสำหรับการนำว่ามีอัตราการเสียภาษีร้อยละเท่าใดค่ะดิฉันขอทราบรายละเอียดด้วยค่ะ
ขอบคุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีใช้สิทธิ์ตอบครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ขออนุญาตตอบคำถามผ่านท่านประธานไปยังเพื่อนสมาชิกในประเด็นของเรื่องของการ เก็บแนวทางการยกเลิกภาษีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีแวตภาษีศุลกากรก็ตามนะครับในคำถามแรกเนี่ยเป็นการคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องของภาษีการนำเข้าซึ่งเป็นเรื่องของศุลกากร นะครับผมขออนุญาต ตอบคำถามดังนี้ครับในโครงสร้างเบื้องต้นก่อนนะครับ ต้องยอมรับครับว่าตัว ผ้าอนามัยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบสอดหรือว่าเป็นแบบธรรมดานะครับ มันถูกกำหนดโดยพรบซึ่งก็คือพรบเครื่องสำอางจริงๆพรบนี้เป็นพรบที่ค่อนข้างมีอายุยาวครับเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นต้นมานะครับก็เลยถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่เช่นนั้นนะครับซึ่งก็คงเป็นภาระของทางสภาในการพิจารณาเพื่อที่จะแก้ไขทางครม.ก็จะรับเรื่องไปเช่นเดียวกันในการที่จะไปดูว่ากฎหมายฉบับใดมันมีความ ล้าหลังนะครับและมีความจำเป็นจะต้องแก้ในประเด็นใดเพื่อให้มันมีความทันสมัยและเหมาะสมนะครับเพราะว่าเรื่องของผ้าอนามัยเนี่ยเป็นความจำเป็นของชีวิตนะครับมันไม่ใช่ทางเลือกมันไม่ใช่ตัวเลือกที่เราจะใช้หรือไม่ใช้นะครับอันนี้ผมเข้าใจได้ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับด้วยพรบฉบับนี้เนี่ย ผ้าอนามัยไม่ได้อยู่ในหมวดที่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยครับไม่เหมือนกับเครื่องสำอางอื่นๆนะครับแต่เป็นหมวดสินค้าซึ่ง ใช้ในชีวิตประจำวันเป็นความจำเป็นนะครับ โดยปกติเนี่ยในหมวดฟุ่มเฟือยอาจจะมีการเก็บภาษีได้สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ของผ้าอนามัยเองเนี่ยนะครับเก็บภาษี นำเข้าเนี่ยเพียงแค่ศุลกากรเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นอัตราสูงสุดสำหรับผ้าอนามัยนะครับและอย่างไรก็ตามเนี่ยเป็นสินค้าซึ่งมีการควบคุมโดย คณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการนะครับเป็นสินค้าควบคุมอีกต่างหากนะครับอย่างไรก็ตามครับเรื่องของการเก็บภาษีศุลกากรผมเรียนว่าอย่างนี้ครับสินค้าผ้าอนามัยเนี่ยนะครับ อยู่ภายใต้พิกัดซึ่ง เอ่อเรียกว่า เก้าสิบหกจุดหนึ่งเก้า นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ทางกรมให้มานะครับ มีแบบสอดและแบบธรรมดานะครับมีอัตรา อากรขาเข้าทั่วไปอย่างที่ได้เรียนไว้ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยนะครับสินค้านำเข้าในประเภทนี้นะครับ จำนวนมากเนี่ยอยู่ภายใต้กรอบความตกลงการค้าเสรี ยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของ อาติก้าเองนะครับความตกลงอาเซียนนะครับความตกลงอาเซียนญี่ปุ่นนะครับความตกลงอาเซียนเกาหลี อาเซียนออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับ ความตกลงไทยญี่ปุ่นเจเทปป้านะครับไทยชิลีไทยออสเตรเลียไทยนิวซีแลนด์เหล่านี้ล้วนได้รับการยกเว้นอากรทั้งสิ้นนะครับ บางกรอบเนี่ยยังคงมีอัตราอยู่ครับเช่นความตกลงอาเซียนอินเดียนะครับก็เก็บที่อัตราร้อยละห้าอันนี้มันเป็นไปตามข้อตกลงระหว่างทวิภาคีแล้วก็พหุภาคีที่เรามีในรูปแบบต่างๆนะครับ มูลค่าการนำเข้าครับผมต้องเรียนด้วยความเคารพ มูลค่าการนำเข้าของตลาดเรื่องของผ้าอนามัยเนี่ยไม่สูงนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งล้านบาทนะครับปีหกสองอยู่ที่เก้าสิบสามล้านบาท หกสาม หกสี่ หกห้า อยู่ที่หกสิบแปดล้านหกสิบแปดล้านและเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาทตามลำดับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเปรียบเทียบกับมูลค่าตลาดของผ้าอนามัยภายในประเทศนะครับ หกพัน ล้านบาทคือมูลค่าตลาดของสินค้าผ้าอนามัยทั้งหมดทุกประเภทนะครับมูลค่าการนำเข้าเนี่ยอยู่เฉลี่ยประมาณแปดสิบล้านบาทเท่านั้น แต่เป็นมูลค่านำเข้าที่ต้องชำระอากร คืออยู่นอกเหนือจากข้อตกลงระหว่างประเทศที่ผมได้เรียนไปในประเทศประเภทต่างๆเนี่ยนะครับมีมูลค่าที่ต้องชำระอากรจริงๆเนี่ยเพียงแค่สิบเจ็ดล้านบาทเป็นอากรขาเข้าที่จัดเก็บจริงเนี่ยปีหนึ่งราวหนึ่งล้านหกแสนบาทหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทโดยเฉลี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าผลกระทบในเรื่องของการนำเข้านั้นเนี่ยมีค่อนข้างน้อยนะครับในเรื่องของภาษีอากรในเรื่องของภาษีศุลกากรนะครับไม่ได้มีผลกระทบ อย่างเป็นนัยยะสำคัญกับ การบริโภคภายในประเทศนะครับอันนี้เป็นคำตอบสำหรับคำถามแรกของท่านนะครับส่วนกรณีในการที่จะปรับลดอากรต่างๆนั้นเนี่ยเรากำลังมีการเจรจาเรื่องของ เอฟ ที เอ เพิ่มเติมเพื่อที่จะ หารายละเอียดในซึ่งเป็นภาระหน้าที่ของกระทรวงอื่นนะครับด้วยความเคารพเป็นเรื่องของทางกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เองที่จะต้องไปดำเนินการเจรจาในการที่จะปรับลดเรื่องของภาษีอากรขาเข้าในประเภทอื่นๆนะครับในประเภทของผ้าอนามัยในในกลุ่ม ข้อตกลงใหม่ๆข้อตกลงอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ครับก็เป็นคำถามคำตอบสำหรับคำถามแรกของท่านครับ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับขอเชิญผู้ถามกระทู้ใช้สิทธิ์ในรอบที่สองครับ
ค่ะก็ ขอบพระคุณสำหรับคำตอบด้วยนะคะเรื่องเกี่ยวกับ ผ้าอนามัยนะคะหรือว่าผ้าอนามัยในลักษณะอื่นๆที่มาจาก ต่างประเทศนะคะ มีข้อห่วงใยนะคะว่าถ้าจะมีแนวทางนะคะในการที่จะลดภาษีนะคะผ้าอนามัยต่อไปเพราะว่าก็ต้องเอ่อเรียนทางท่านประธานด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนแต่ละเดือนนะคะไม่มีใครที่อยากจะเป็นเมนนะคะแล้วก็จริงๆเรื่องนี้มันเป็นการห้ามกันไม่ได้ด้วยนะคะถ้าในหลายๆประเทศนะคะทั่วโลกนะคะทั้งประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะทั้งประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่นะคะเล็งเห็นความสำคัญนะคะของการมีประจำเดือนนะคะก็นำไปสู่ความเท่าเทียมทางเพศนะคะได้เช่นกันนะคะแล้วก็อยากจะฝากด้วยนะคะว่า ในเรื่องของประเด็นที่คำถามที่สองนะคะก็อยากจะถามไปทางรัฐมนตรีด้วยนะคะว่ารัฐบาลนะคะจะมีแนวทางในการยกเลิกการเก็บจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะสำหรับผ้าอนามัยหรือแนวทางอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนผ้าอนามัยฟรีให้กับประชาชนนะคะหรือนักเรียนหรือว่าสถานศึกษานะคะหรือแม้กระทั่งในคุกก็ตามนะคะทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวค่ะ
ครับขอบคุณครับขอเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ท่านประธานที่เคารพกับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับตอบประเด็นที่สองนะครับเป็นหลายคำถามที่อยู่ในคำถามเดียวนะครับผมจะขออนุญาตตอบอย่างนี้ครับในส่วนแรกเลยท่าน ได้สอบถามถึงเรื่องของการจัดเก็บภาษี ภายในประเทศนะครับคือ แวต สำหรับเรื่องของสินค้าผ้าอนามัยผมต้องเรียนอย่างนี้ครับได้มีการสั่งการไปยังท่านอธิบดีนะครับ กรม สรรพากรนะครับในการที่จะไปศึกษาหาข้อมูลไปแล้วนะครับท่านกำลังดำเนินการศึกษาอยู่ซึ่งจากการรายงานในเบื้องต้นนะครับอย่างที่ได้เรียนไปแล้วว่าตลาดผ้าอนามัยในประเทศไทยทุกประเภทนะครับอยู่ในราวๆ หกพัน ล้านบาท นะครับผลกระทบต่อรายได้ของรัฐเนี่ยก็ราวสี่ร้อยกว่าล้านบาทนะครับสี่ร้อยต้นๆซึ่งสำหรับภาครัฐเองเนี่ยไม่ได้เป็นภาระที่ จะเป็นปัญหาในการที่จะพลาดเป้าในการจัดเก็บรายได้มาบริหารจัดการอื่นใดนะครับเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างอยู่ใน รับได้นะครับเป็นตัวเลขที่สามารถบริหารจัดการได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยกลไกต่อไปก็คือต้องรอให้การทำการศึกษาของทางกรมสรรพากรได้เรียบร้อยนะครับส่งมาที่ทางผมนะครับและผมจะได้ส่งท่านรัฐมนตรีแล้วก็ไปที่คณะรัฐมนตรีต่อไปในการพิจารณานะครับว่าจะดำเนินการในการงดเว้นภาษีในกลุ่มประเภทนี้ได้หรือไม่นะครับเพราะว่าทุกคนเห็นตรงกันครับถ้าเพื่อนสมาชิกจะจำได้นะครับในช่วงเมื่อประมาณปีก่อนหน้านะครับที่พรรคการเมืองที่ผมสังกัดนะครับก็มีการจัดนิทรรศการในเรื่องของการ พูดถึงการลดภาษีเรื่องของการแจกผ้าอนามัยเช่นเดียวกันนะครับแนวความคิดเหล่านี้เนี่ยมันเป็นแนวความคิดซึ่งมีความ เป็นปัจจุบันนะครับไม่ได้ล้ำสมัยอะไรนะครับเป็นเพียงแค่เป็นปัจจุบันหมายความว่า หลายพรรคการเมืองนะครับผู้คนในสังคมมีความคิดเห็นที่ค่อนข้างตรงกันในเรื่องของความจำเป็นในเรื่องของผ้าอนามัยเรากำลังทำการศึกษาอยู่และจะนำคำตอบมาให้กับท่านในความคืบหน้าต่อไปนะครับใน ส่วนคำถามที่สองนะครับอันนี้อาจจะออกนอกกรอบภารกิจหน้าที่ของทางกระทรวงการคลังนะครับแต่ผมก็จะตอบให้เพราะว่าได้มีการพูดคุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็มีแนวความคิดนี้กำลังพูดคุยนะครับเพราะว่ากลไกที่จะต้องเกิดขึ้นเนี่ยนอกจากกระทรวงการคลังแล้วกระทรวงการคลังเนี่ยดูได้เพียงแค่ปีกของเรื่องของภาษีนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราสามารถที่จะดำเนินการในการปรับลดภาษีได้นะครับก็ยังไม่ได้การันตีสำหรับการเข้าถึง สินค้าจำเป็นเช่นผ้าอนามัยให้กับสตรีทุกคน นะครับอันนี้ต้องยอมรับในข้อเท็จจริงการลดภาษีเนี่ยก็ลดได้ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ภาระค่าใช้จ่ายที่มีความจำเป็นที่ต้องแบกรับก็ยังคงอยู่นะครับกลไกต่อไปคือต้องไปทำการศึกษาหาความเหมาะสมในกลไกที่ภาครัฐจะเข้าไปช่วยเหลือไปรองรับในเรื่องนี้หากภาครัฐสามารถปรับแก้ในเรื่องของความ จำเป็นดึงออกมาจากพรบเช่นเรื่องของความเป็นเครื่องสำอางได้และปรับมันเข้าไปอยู่ในเรื่องของความจำเป็นของชีวิตนะครับของพี่น้องที่เป็นผู้หญิงนะครับเราก็คงจะสามารถเดินหน้าในกลไกที่จะ ดำเนินการในการที่จะมีสวัสดิการ สำหรับสตรีทุกคนได้ในเรื่องของผ้าอนามัยครับขอบพระคุณครับ